น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นมาหน่อยเดียว แต่ความเสี่ยงเบาหวานกำลังค่อยๆกัดกร่อนสุขภาพคุณโดยไม่รู้ตัว จริงอยู่ว่าใครๆก็อาจคิดว่ามันไม่เป็นไร แต่เรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด และวันนี้เราจะมาสำรวจว่าผักธรรมดาธรรมดาชนิดไหนบ้างที่สามารถช่วยควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพมาดูกันว่าทำไมหมอผู้เชี่ยวชาญถึงแนะนำให้กินผักเหล่านี้ทุกวันเพื่อป้องกันโรคนี้กันเถอะ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แชร์ หมอเจดเผยชัดเจน ห้า ผักยอดเยี่ยมที่ช่วยลดระดับน้ำตาลที่พุ่งสูงและลดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานได้อย่างน่าสนใจกินสลับกันทุกวันเพื่อให้ครบครันยิ่งกินต่อเนื่องยิ่งเห็นผลในการป้องกันโรคได้ชัดเจน เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอเจด นายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาได้โพสต์ข้อมูลสุขภาพที่มีประโยชน์เผยให้เห็นว่าผักบางชนิดเป็นยาที่ใกล้ตัวที่สุดราคาไม่แพง และได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยที่ยืนยันว่าช่วยลดระดับน้ำตาลได้ โดยตรงมาดูกันว่าทำไมหลายคนจึงมักคิดว่า เดี๋ยวค่อยจัดการทีหลัง เมื่อน้ำตาลขึ้นนิดหน่อย แต่ที่จริงแล้วระดับน้ำตาลที่สูงแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้หลอดเลือดอักเสบเรื้อรังอินซูลินพุ่งขึ้น และตับอ่อนทำงานหนักจนสุดท้ายอาจพังโดยไม่รู้ตัวเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป ถ้าคุณอยากลดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานตั้งแต่วันนี้ผักเหล่านี้คือคำตอบที่ง่ายดายและคุ้มค่าและงานวิจัยก็พิสูจน์แล้วว่าช่วยได้จริงมาดู ห้า ผักที่ช่วยควบคุมโรคเบาหวานได้ดีที่สุดกันครับ เพื่อให้ผู้เริ่มต้นเข้าใจง่ายขึ้นเราจะอธิบายหลักการทำงานและวิธีการบริโภคอย่างละเอียด บรอกโคลีตัวเลือกหลักในการลดน้ำตาลหลังอาหาร บรอกโคลีอุดมไปด้วยสารซัลโฟราเฟนซึ่งช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินทำให้ระดับน้ำตาลหลังกินอาหารไม่พุ่งสูงอย่างรุนแรงนอกจากนี้ยังช่วยลดการอักเสบในหลอดเลือดได้อีกด้วยตัวอย่างเช่นคนที่กินบรอกโคลีสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งมักพบว่าระดับน้ำตาลเฉลี่ย เอช บี เอ หนึ่ง ซี ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและด้วยไฟเบอร์สูงมากจึงช่วยให้อิ่มนานลดความอยากอาหารหวานและควบคุมน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพแนะนำให้นึ่งประมาณ สามถึงห้า นาทีหรือผัดด้วยน้ำมันน้อยๆเพื่อรักษาสารสำคัญไว้ให้มากที่สุดครับ คะน้าไฟเบอร์สูงช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล คะน้าอยู่ในกลุ่มผักที่มีไฟเบอร์สูงมากจนติดอันดับต้นๆซึ่งช่วยให้น้ำตาลในอาหารถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายช้าลงทำให้ระดับน้ำตาลหลังอาหารไม่ขึ้นสูงมากนัก ยิ่งไปกว่านั้นยังมีแมกนีเซียมสูงซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยให้เซลล์ตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้นผู้ที่ขาดแมกนีเซียมมักมีระดับน้ำตาลสูงโดยไม่รู้ตัวการใส่คะน้าในมื้อเย็นช่วยให้ควบคุมได้ง่ายขึ้นมากสำหรับคนที่กินแป้งหรือชอบอาหารหวานควรมีคะน้าในทุกมื้อเย็นเพื่อป้องกันน้ำตาลพุ่งครับ มะระรสชาติขมแต่ดีจริงช่วยลดน้ำตาลตรงจุด มะระมีสารที่คล้ายกับฮอร์โมนอินซูลินช่วยให้กลูโคสเข้าสู่เซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงโดยตรงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีระดับน้ำตาลเริ่มสูงหรือมีภาวะดื้อต่ออินซูลินแม้รสชาติจะขมแต่เป็นผักที่ทำงานได้เร็วที่สุดในกลุ่มนี้แนะนำกินโดยใส่ในแกงจืดผัดไข่หรือคั้นน้ำมะระจิบเล็กน้อยก่อนอาหารไม่เกิน สามสิบถึงห้าสิบ มลเพื่อให้เห็นผลเร็วขึ้น เห็ดทุกชนิดช่วยให้อิ่มนานลดความอยากหวานและลดน้ำตาลตกค้าง เห็ดอุดมไปด้วยไฟเบอร์ชนิดเบต้ากลูแคน ซึ่งช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้ระดับหลังอาหารไม่พุ่งสูงอย่างรวดเร็ว และยังช่วยลดคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ได้อีกด้วยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักเพราะทำให้อิ่มนานโดยไม่เพิ่มแคลอรี่มาก งานวิจัยแสดงให้เห็นชัดเจนว่าผู้ที่กินเห็ดเป็นประจำมีระดับน้ำตาลเฉลี่ยต่ำกว่ากลุ่มที่ไม่กินอย่างมีนัยสำคัญครับ ผักใบเขียวเข้ม เช่นปวยเล้งผักโขมผักกาดเขียว เสริมความแข็งแรงของอินซูลินและฟื้นฟูตับอ่อน ผักกลุ่มนี้มีโฟเลตแมกนีเซียมและสารต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลินและลดการอักเสบในตับอ่อน ซึ่งเป็นอวัยวะผลิตอินซูลิน ผู้ที่กินผักใบเขียววันละหนึ่งถ้วยใหญ่มีโอกาสเป็นโรคเบาหวานลดลงถึง สิบสี่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับคนทำงานเครียดนอนดึกหรือมีฮอร์โมนแปรปรวนเพราะความเครียดทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งง่ายมาก เคล็ดลับเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมระดับน้ำตาล กินผักก่อนอาหาร ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อช่วยให้น้ำตาลขึ้นช้าลง ลดการดื่มน้ำหวานและหลีกเลี่ยงขนมปังขาวหรือเส้นขาว เดินเล่น สิบถึงสิบห้า นาทีหลังมื้ออาหารเพื่อให้กลูโคสถูกใช้ไปทันที ดื่มน้ำวันละ สอง สอง ห้า ลิตรเพื่อลดความหนืดของเลือด นอนก่อน ยี่สิบสาม นาฬิกาเพื่อลดการพุ่งของอินซูลินในช่วงดึก ผัก ห้า ชนิดนี้ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริง โดยเพิ่มความไวต่ออินซูลินลดน้ำตาลหลังอาหารและลดการอักเสบของหลอดเลือดควรสลับกินทุกวันให้ครบและหากกินคู่กับการลดหวานแป้งและน้ำตาลพร้อมกับออกกำลังกายมากขึ้นยิ่งช่วยป้องกันโรคเบาหวานได้อย่างเห็นผลครับ แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องนี้ยังมีอีกด้านที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจสงสัยว่าการกินผักธรรมชาติเพียงอย่างเดียวเพียงพอหรือไม่หรือควรผสมกับยาเสมอ มีใครคิดว่าวิธีการรักษาแบบดั้งเดิมที่อาศัยยาเท่านั้นดีกว่าหรือคิดเหมือนกันว่าผักคือพันธมิตรที่ดีที่สุด บอกเราหน่อยสิว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแล้วมีประสบการณ์อะไรที่อยากแบ่งปันในคอมเมนต์ด้านล่างกันครับมาคุยกันเถอะ ขอบคุณ เอฟ บี หมอเจด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เจ ดี เฮลท์